ต้องบอกก่อนว่าหูฟังแบบครอบหูเนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบหูฟังอันเล็กๆเลยคือ1แหละ Dynamic Driver มันมีขนาดที่ใหญ่มากๆส่วนใหญ่หูฟังน่าจะอยู่ที่10 มิลเท่านั้นเองอันนี้คือ40อ่ะอันเนี้ยเราคิดว่าเป็นหูฟังรุ่นที่มีฟังก์ชันที่ครอบคลุมในการใช้งานไปถึงระดับแบบเสียงดีๆได้ เอาเรามาดูหูฟัง SoundPEATS กันดีกว่าวันนี้เป็นหูฟังแบบแนวครอบหูกันอีกแล้วนะคะแต่ที่คราวที่แล้วเนี่ยก็รีวิวกันไปก็เป็นครอบหูเหมือนกันนะคะ SoundPEATS เหมือนกันแต่รอบนี้สีขาวสะอาดสะอ้านนะสวยสะดุดตามากชื่อว่า SoundPEATS Space โอ้โหเป็นไงสีสันดูสวยมากคือจริงๆเนี่ยหาหูฟังสีขาวยากนะส่วนใหญ่แบบดีๆก็จะเป็นสีดำสีเทาอะไรเงี้ยมันแมนอะอันเนี้ยขาว clean สะอาดตามากทุกคนอ่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวตัวนี้กันว่าเขาจะทำได้ดีไหมนะน่ารักอย่างนี้สวยอย่างนี้โทนเสียงเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา SoundPEATS Space ตัวนี้นะทุกคนราคาอยู่ที่ 2,190 บาทนะประกันศูนย์1 ปีนะต้องบอกไว้ก่อนเลย SoundPEATS Space ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นหูฟังครอบหูของ SoundPEATS เป็นรุ่นที่ดีสุดของเขานะคะตัวนี้วัสดุรูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยมากขาว clean สะอาดมากเลยทุกคนดูดิออกแบบมาดีแบบสวยเลิศมากรวมถึงฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid ANC ด้วยนะคะตัดเสียงรบกวนได้เชื่อมต่อได้2อุปกรณ์พร้อมกันแถมใช้งานได้นานถึง123 ชั่วโมงนะอันนี้คือเปิดเสียงประมาณ 50% นะแล้วก็ยังมี game mode อีกด้วยนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาดีมากนะคะด้านบนเนี่ยตัวที่ซับตรงศีรษะเราด้านบนเนี่ยโอ้โหนุ่มนิ่มมากเลยนะคะดีมากเวลาที่เราสวมใส่นะทุกคนนี่มันครอบหูกำลังดีนะคะแล้วก็เห็นไหมดีไซน์มันสวยใส่ปุ๊บมันดู ทันสมัยอะ หูฟังสีขาวนะ match กับชุดอะไรก็ได้สีสวยทันสมัยแล้วดูดีมากเห็นปะโลโก้ SoundPEATS เนี่ยมันเป็นสีแบบเทาๆอ่อนๆแบบนะดูมินิมอลมากเลยเราชอบมากเลยการใช้สีแบบมินิมอลสีเหมือน Apple อะเนาะขาวเทาอะไรเงี้ยที่มันดูแบบมินิมอลเดี๋ยวนี้แบบเป็นเทรนด์ที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะก็จะแบบประมาณนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะมีปุ่ม pair นะคะให้กับเราด้วยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะมีสาย AUX เนี่ยให้กับเราด้วยเผื่อเราอยากจะเสียบแบบสายก็มีเหมือนกันเป็นไงเจ๋งไหมแล้วก็ชาร์จนะคะเป็นแบบ Type C แล้วก็มีปุ่ม ANC ด้วยคือปุ่มเยอะแล้วก็ใช้ครบหมดนะคะส่วนไมโครโฟนเนี่ยรุ่นนี้เป็นแบบ Dual Microphone นะจะมีข้างละ1ตัวนะเป็น Dual ก็จริงแต่เป็นข้างละ1ตัวพร้อมกับเทคโนโลยีตัดเสียงนะคะ ENC ของเขานั่นเองคราวนี้เนี่ยพอเราพูดเรื่องดีไซน์หมดปุ๊บที่เราพูดถึงสาย AUX เมื่อกี้ที่คุณสามารถเสียบไปพอมันเสียบสายได้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนประสิทธิภาพดีกว่าแบบเป็นบลูทูธปกติแน่นอนนะคะเพราะบลูทูธตัวนี้เนี่ย codec ของเขาเนี่ยจะเป็น SBC กับ AAC ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เสียงแบบ High Res เสียงแบบ ชาร์จเสียงแบบดีๆ คุณเสียบสายนี้เข้าไปเลยป้าบเข้าไปที่เครื่องพึ่งเรียบร้อยนะฮะหรือจะเสียบเข้าแบบพวก DAC อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะฮะแล้วแต่เลย อันเนี้ยเราคิดว่าเป็นหูฟังรุ่นที่มีฟังก์ชันที่ครอบคลุมในการใช้งานไปถึงระดับแบบเสียงดีๆได้นะครับก็คือเสียบสายเนี่ยจริงๆแล้วเสียบสายเนี่ยยังไงเสียงมันก็ดีมากกว่าการใช้บลูทูธทั่วๆไปอยู่แล้วนะถ้าเราเสียบสายเข้าไปเนี่ยอันนี้คือเลิศมาก เราไม่ค่อยเห็นอย่างนี้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบบลูทูธลอยๆก็บลูทูธก็บลูทูธอะไรเงี้ยแต่นี่เสียบสายได้ว่ะคือเจ๋ง อันนี้ก็คือประยุกต์ใช้ได้แบบดีมากนะคะ อันนี้เราชอบมากๆนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าน้ำหนักเขาเยอะไหมน้ำหนักเขาไม่ได้เยอะนะไว้เราใส่คอเราหรือบิดออกอย่างเงี้ยโอเคเลยนะคะน้ำหนักไม่เยอะแล้วก็รู้สึกสบายรู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระอะไรกับคอเราจริงๆ อันนี้ก็คือเราว่าดีไซน์ออกแบบสวย แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยเยอะจริงๆอันนี้คือคุ้มมากๆนะคะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องสเปคของพวก Dynamic Driver เขาหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับสเปคอื่นๆที่อยากให้รู้นะคะก็คือตัวนี้เนี่ยมีชิปเสียงด้วยนะคะเป็น JL7018F6 ใช้ Dynamic Driver ขนาด 40 มิลย่านความถี่ตั้งแต่ 20 Hz จนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์เลยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ย 1,000 มิลลิแอมป์ hour นะคะ แต่ว่าใช้งานได้สูงสุดถึง 123 ชั่วโมง อันนี้ก็คือไม่ได้เปิด ANC นะคะ แล้วก็เปิดที่ความดังประมาณ 50% ก็ใช้ได้ผมเป็น100 ชั่วโมงอะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยอาจจะชาร์จไม่ได้เร็วมากนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงนะคะ น้ำหนักของหูฟังเนี่ยอยู่ที่ 264 กรัม คราวนี้พอซื้อมาเสร็จใช่ไหมทุกคน สิ่งแรกต้องทำคืออะไรรู้ไหมโหลดแอปพลิเคชัน SoundPEATS มาจากเพราะในนั้นเนี่ยมีปรับเสียง EQ ได้ โทรศัพท์บางรุ่นปรับ Equalizer ได้ บางรุ่นปรับไม่ได้ บางรุ่นปรับได้เฉพาะตอนเสียบสาย มีครบหมดจ้ะ คือรุ่นนี้จะมีนะ ไม่รองรับการปรับแต่งเสียงกับหูฟังแบบไร้สาย ไม่เป็นไรค่ะ เราเสียบสายเข้าไปเลยจึ๊ก ปรับเสียงได้หมดนะ ยังไงมีสายก็สวัสดิ์ของคนฟังเพลงอยู่แล้วนะคะแอปพลิเคชัน SoundPEATS ปรับอะไรได้บ้างไปดู ในแอปพลิเคชันเนี่ยถ้าเป็น Android เนี่ยเขาจะชื่อว่า Peace Audio นะคะแต่ถ้าเป็นใน iOS จะชื่อ SoundPEATS นะคะคนละชื่อนะบอกให้สำหรับ SoundPEATS Space ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถปรับแต่งได้นะอย่างแรกเลยก็คือในโหมดของ noise cancelling normal แล้วก็ transparent ที่นดุดบอกตอนแรกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันอะเพราะนดุดเปิดโหมด transparent ไว้ transparent ก็คือเหมือนล่องหนนะคือเราได้ยินข้างนอกด้วยนะแล้วเราได้ยินเสียงตัวเองด้วย คือเขาใช้ไมโครโฟน และอย่าลืมเปิด game mode จากตรงนี้นะคะ โดยที่ game mode นะคะจะมีความหน่วงของสัญญาณนะคะอยู่ที่ 65 millisecond เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าน้อยมากๆ ต่ำกว่า100หมดแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็ในหน้าที่2นะคะจะมี equalizer ให้เราปรับ ซึ่งจะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ adaptive EQ ตัวนี้จะคล้ายๆกับมือถือ Samsung ที่เคยทำเลย ก็คือการปรับตั้งค่า EQ ให้เหมาะกับหูเรา ก็จะมีการ test ว่าเราได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงกดก็กดยอมรับติดได้อะไรเงี้ยประมาณนี้คือนี่ดีมาก มี preset ให้กับเราเนี่ยทั้งหมด 9 อันนะคะ 9 อันก็มีตั้งแต่เนี่ย SoundPEATS Classic Treble Boost นะคะ Bass Bass Reduce Electronic Pop Hip Hop Rock แล้วก็ Folk นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากปรับ EQ เองก็สามารถ ทำได้เช่นกันนะคะก็แล้วแต่เราเลยจริงๆเรื่องแนวเสียงเนี่ยคนเราเนี่ยชอบไม่เหมือนกันจริงๆนะคะคราวนี้มาฟังกันดีกว่าว่าเขาเหมาะกับเพลงแนวไหนบ้างหลังจากที่เราได้ลองฟังแล้วนะคะต้องบอกกันว่าหูฟังแบบครอบหูเนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบหูฟังอันเล็กๆเลยคือ1แหละ Dynamic Driver มันมีขนาดที่ใหญ่มากๆส่วนใหญ่หูฟังน่าจะอยู่ที่10 มิลเท่านั้นเองอันนี้คือ40อ่ะ4เท่าอ่ะมันต่างกันมากนะคะนี่แล้วย่านเสียงเป็นยังไงบ้างสำหรับเราเนี่ยที่ลองฟังนะเราก็ฟังเพลงได้กว้างๆเสียงค่อนข้างจะออกไปแนวกลางๆนะคะก็คือฟังได้หลายแบบมากถ้าดูฟังร็อกก็ได้ฟังป๊อปก็ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เดี๋ยวไปแยกเสียงให้เป็นยังไงบ้างสำหรับแนวเสียงของตัวนี้นะคะย่านเบสเนี่ยจะเป็นเบสแบบแน่นๆหน่อยนะคะแต่ไม่ได้หนามากนะแล้วก็ไม่หนักเกินไปไม่กลบเสียงร้องมวลเบสให้มาแบบกำลังดีนะคะกระเดื่องเนี่ยมาเป็นลูกๆเลยนะคะลงลึกปานกลางแรงปะทะดีเก็บตัวเร็วไม่ย้อยนะคะแล้วก็ให้ความกระหึ่มโดยรอบเอาง่ายๆเลยเสียงเบสเนี่ยลูกมันกลางๆแหละแต่มันแน่นดีนะแต่มันเก็บตัวค่อนข้างเร็วต่อมานะเสียงกลางอันนี้ค่อนข้างชัดว่าตัวนี้ SoundPEATS จะเน้นเสียงชัดที่เสียงกลางนี่แหละเสียงใสแล้วก็สว่างมากมีความเป็นธรรมชาตินะเสียงร้องคมชัดเด่นออกมาทางด้านหน้าแล้วก็ไม่กลบเสียงดนตรีนะคะมีเนื้อเสียงที่หนาชัดเจนดีนะคะแยกรายละเอียดต่างๆได้ดีมากโทนเสียงค่อนข้างกว้างนะคะค่อนข้างกว้างสำหรับเรานะส่วนย่านแหลมเนี่ยมีความสดใสกังวานนะคมชัดแล้วก็ไม่อู้อี้นะคะไม่บาดหูฟังแล้วไม่อึดอัดได้เสียงรายละเอียดต่างๆได้ดีมากๆและแน่นอนว่าส่งผลต่อ Sound Stage นะคะ Sound Stage เนี่ยค่อนข้างจะหนาแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์นะคะโทนออกอุ่นนิดๆสำหรับนักกว้างหน่อยๆแยกชิ้นเสียงคลื่นดนตรีได้ดีนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยจะเน้นเสียงของรายละเอียดพวกย่านเสียงกลางเสียงแหลมได้ดีดังนั้นพวกการทำ Sound Stage ต่างๆเนี่ยสำหรับเราเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคะ นอกจากนั้นนะตัวนี้นะคะเป็นหูฟังที่โอเคเสียงเคลียร์ใสแล้วไปดูดีกว่าว่าไมโครโฟนเขาเสียงเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนว
โอเคพี่ปินได้ยินเสียงชัดเจนดีไหม
ได้ยินเสียงชัดเจนดีครับ
โอเคนะตอนนี้มีเสียงรบกวนด้วยพี่ปินได้ยินเสียงอะไรรบกวนเข้าไปหรือเปล่าเอ่ย
ได้ยินแต่เสียงเบามากครับเสียงพูดชัดเจนกว่า
โอเคครับและนี่ก็คือการทดสอบเสียงของ SoundPEATS Space นะครับ
หลังจากที่ฟังเสร็จไปแล้วเนี่ยก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราซื้อหูฟังที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยไมโครโฟนมันจะดีกว่าไอ้พวกตัวเล็กๆอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามันอันเบลเลอร์เนาะมันธรรมดาทุกคนมันอันเบลเริ่มขนาดนี้ก็พอนะดังนั้นอันเนี้ยเราว่าเป็นหูฟังครอบหูที่เอาจริงๆแล้วสวยมากเลยว่ะทุกคนดูดิว่าอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนดูดิสวยไหมสวยนะเราว่ามันสวยมากเลยจริงๆนะเธอทำเป็นเล่นไปอันเนี้ยก็ฝากไว้แล้วกันว่าใครที่ชอบแนวๆนี้ก็ลองหาดูเดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นกันต่อค่ะ เอาง่ายๆเป็นภาษามนุษย์เลยนะหูฟังตัวนี้เน้นเสียงเคลียร์ โอเคไหม เน้นเคลียร์คือถ้าคุณเป็นแนวพ็อปแนวอะคูสติกคุณนนทนนท์อะไรเงี้ยคุณแบบว่าคุณแบบแนวคุณเจฟซาเธอร์อะไรเงี้ยหรือว่าคุณแบบแนว The Toy แบบแนวคุณโบกี้ไลออนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยดีเลยเสียงมันจะแบบว่า แบบมันจะชัดมันจะเคลียร์ส่วนย่านร็อกเนี่ยนดุดฟังได้นะมันดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าย่านเบสมันอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับเพลงร็อกแต่ก็ฟังได้กว้างๆก็ไปปรับได้ไป bass boost เอาอะไรแบบนี้แต่พอ bass boost ปุ๊บเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับพวก treble แล้วก็พวกย่านเสียงกลางให้ดีๆนะส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะฟังเพลงแบบแนวป๊อปหรือฟังพอดแคสต์หรือฟังอะไรเงี้ยสบายน้ำหนักเขาเบาใส่สบายนะคะแล้วก็ตัวซับต่างๆเขาเนี่ยทำได้ดีคือตัวซับด้านบนตัวซับตรงหูนุ่มนิ่มนะคะไม่มีความเจ็บถึงมันจะบีบนิดๆเหมือนที่บุตรพลนิดๆแต่มันไม่เจ็บสำหรับคนหัวโตนะแบบนดุดเนี่ยยังไม่รู้สึกเจ็บอันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเสียงเนี่ยพวกโหมด transparent เนี่ยได้ยินชัดมากเนี่ยคุณลองพูดสิ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินดิทำไมจะไม่ได้ยินนะรออะไรกันอยู่นะคะก็คือมันได้ยินอยู่แต่อันนี้ที่ดีมากคือได้ยินเสียงตัวเองด้วยทำให้เวลาที่เราแบบมีคนแบบมาพูดกับเราตอนเราใส่หูฟังเงี้ยเราไม่ต้องแบบฮะอะไรนะอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมมันจะแบบได้ยินเสียงตัวเองอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะดังนั้นใครอยากได้หูฟังตัวนี้เนี่ยเราว่าก็คือแนวเสียงก็คือเน้นเคลียร์เน้นใสนั่นแหละนะเน้นคมๆแบบเน้นแบบรายละเอียดหน่อยเบสมาแน่แต่มากลางๆไม่ได้มาเยอะมากเท่าไหร่นะคะก็หูฟังแนวเพลงแบบบอสซาโนวาป่ะหูฟังแบบบอสซาโนวาแบบจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถอะไรเงี้ยตอนรุ่นเราเปิดนะ Taylor Swift ฟังได้7 years พอดีฟัง 7 years once I was 7 years old นั่นแหละ ก็ฟังได้แล้วรู้สึกว่าเป็นแนวเพลงประมาณนี้แนวนี้มากกว่านะส่วนแนวอื่นก็ฟังได้นะคะไม่ใช่ฟังไม่ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เด่นมากก็คือไปเด่นด้านป๊อปด้านเคลียร์ด้านใสด้านอะไรในแนวนี้มากกว่านะใครที่ชอบหูฟังตัวนี้ SoundPEATS Space ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะนะดูทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย